การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานในเด็กทารก คือมีอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี ยังคงใช้หลัก ห้า ป ในการฝึกปฏิบัติ ป หนึ่ง คือประเมิน เราต้องประเมินสถานการณ์ดูความปลอดภัยโดยรอบของเด็กทารกที่หมดสติ ป สอง คือปลุก เป็นการตรวจสอบว่าเด็กทารกหมดสติ ไม่หายใจจริง ภายใน สิบ วินาที ใช้มือตบที่ฝ่าเท้าแรงๆ เรียกหนูหนูหนู จับแขนแล้วยกปล่อย จับขาแล้วยกปล่อย เพื่อดูการตอบสนอง ป สาม คือปั๊ม สันมือวางเหนือคิ้ว ใช้สองนิ้วคือ นิ้วชี้และนิ้วกลาง หรือนิ้วกลางและนิ้วนาง กดที่ครึ่งล่างกระดูกหน้าอก หรือกึ่งกลางระหว่างราวนม กดหน้าอก สามสิบ ครั้ง กดให้หน้าอกยุบลงอย่างน้อย หนึ่งในสาม ของความหนาทรวงอกเด็กทารก กดด้วยอัตราความเร็วอย่างน้อย หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที ป สี่ คือเป่า เป่าปากจำนวน สอง ครั้ง เป่าครั้งละ หนึ่ง วินาที ปากครอบปากและจมูกของเด็กทารก เป่าปากครั้งที่หนึ่ง ถอนปาก แล้วก้มปากครอบปากและจมูกของเด็กทารก เป่าปากครั้งที่สอง กดหน้าอก สลับกับการเป่าปากครบ ห้ารอบ ป ห้า คือประกาศ เป็นการขอความช่วยเหลือเมื่อกดหน้าอกสลับกับการเป่าปากครบ ห้ารอบ แล้วจึงโทรศัพท์ไปที่หมายเลข หนึ่งหกหกเก้า เพื่อขอความช่วยเหลือ แจ้งสถานที่เกิดเหตุสั้นและชัดเจน จำนวนผู้บาดเจ็บ พร้อมทั้งแจ้งชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่โทรขอความช่วยเหลือ